อรุณสวัสดิ์จ้าพี่น้อง มื้อนี้มาตัดกล้วยแหม่กล้วยลายๆค่ะ สุกคาเครือเต็มไปหมดกระลอกหนูเนอกินมื้อนี้สุกอีกห้าหกเจ็ดเครือค่ะปล่อยไว้นั่นสองเครือ นี่ก็ที่ตัดเข้าไปในบ้าน เอาเข้าไปเก็บไปแขวนไว้ให้นกหนูกระรอกกินจ้ะ เนี่ยมันห้อยมันมากินเต็มแล้วนี่ <coughs> ร้อยมันมากินเต็มแล้วนี่ นี่ เอาปีกล้วยไปกินกับแจ่วยามมื้อเช้าก่อน <coughs> เอานี่ไปพี่น้องไม่ได้ขายแล้วพี่น้องแจกผู้ใดอยากได้กระทักมาด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปส่ง นี่มากับลูกชายสองคนตำลึงกับพดด้วงนะฮะ ฝนดีหลายพี่น้องเมื่อ ปีนี้แม่ตกอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วพายุเข้าแม่ค่ะน้ำก็บ่ไปอยากเที่ยวไปที่เนี่ยเต็มให้เต็มนาอยู่ค่ะ ดีทักหลาย เป็นแต่ได้กินข้าวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิเข็นเอากล้วยไปเก็บก่อนถ้าผู้ใดสิเอากระบอกเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวสิไปเอาวีงามๆไปถวายพระก่อน ไปลูก โอ้ ตายแล้วเข็นไม่ไหวค่ะกระเทย ไปไป เข็นกลับหลังก็แล้วกัน <laughs> มาลูก อึบ ทุ่งราค่ะทุ่งนางคอยนะคะ ฝนตกบรรยากาศดีมากค่ะ มาลูก มากับตำลึงกับพดด้วงนะคะ น้ำไหลลุไหลล่วงพี่น้องค่ะ ฝั่งนู้นนะคะติดภูเขาหมอกขึ้นเต็มไปหมดเลย นะฮะ ย่างจากบ้านมาป่ากล้วยอยู่ทงนานี่แหละบ่ไปใส่ดอก อันนี้ต้นสักค่ะ เริ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มงอกแล้ว กับต้นยางนาก็ไม่ตายแล้วมันงอกขึ้นมาหมด เข้าบ้านเข้าบ้าน <coughs> เข้าบ้านกันค่ะ บรรยากาศเช้านี้นะคะ เข็นกลับลังพี่น้องบ่ไหว เข็นยู่บ่ไหว ต้องดึงกลับลัง กล้วยหนึ่งเข่งกับปรี กับลูกๆค่ะ อามาโกเด้นมันมักเล่นน้ำไหมพี่น้องแต่หมาพันธุ์อื่นบ่เล่นน้ำเลยนะฝนตกบ่ออกจากบ้านเลยแหม่มีแต่คุณนาย โอ้ยมาลูกมา น่ะพ่อชนแล้วเห็นไหม เนี่ยตัวแสบแล้วเนี่ย หนทางก็ได้พอ ลิ้นเอเล่ อยู่จังซี่แหละพี่น้อง สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ สิมักอยู่เนาะแต่ผู้ใดมัก บ่มักจื่นก็คือสิบ่มักดอก ล่ะ เขาก็มีแต่หญ้า ทำแบบเกษตรอินทรีย์ไม่ค่อยลงปุ๋ยไม่ค่อยลงสารเคมีค่ะ น้ำก็ล้นทะลักพอ จะน้อยถนนก็สิขาดแล้ว บรรยากาศพี่น้องสวยงามมากตอนเช้าค่ะ ทุ่งนาแดนนี้นั้นมีความหมาย เหลือเพียงกิ่งโคนสาบควายและเข่งกล้วยห้าเครือนะคะ <laughs> อาชีแตกอีกแล้วฝั่งนู้น โอ้ยเมีย เศร้าเมียกันพี่น้อง ออกกำลังกายยามเมื่อเช้านี้ย่างสามสี่รอบแล้วย่างกลับขึ้นไปเอาเข่งเอามีดเอายัง ตอนแรกพามาออกกำลังกายซื่อๆ เมื่อวานนี้ไปเก็บเห็ดก็ได้หลายหลาย เห็ดออกหลายคัก โอ้ย เมีย ลาไปพร้อมเครือกล้วยเจ้าค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกด subscribe ด้วยกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะ สำหรับช่อง Pos A Channel นะครับ ผมและ การใช้ชีวิตอยู่บ้านนานะครับผมกับบรรดาหมาอีกสิบสี่ตัวนะอ่ะฮะ ทำแบบวิถีพอเพียงนะครับผม <coughs> อยู่บ้านนาเนาะสบายใจยามชีวิตบั้นปลายนะฮะลาไปพร้อมบรรยากาศเช้านี้ที่หนองบัวแดงค่ะชัยภูมิสวัสดีค่ะ